ได้ข่าวมาว่าที่ตลาดพลูนะคะ มีร้านขนมหวานมาเปิดใหม่ เมนูนมสดตุ๋นคือดีมาก ร้านเขาอยู่ที่ตลาดเฟิร์สวันตลาดพลูนะคะ ชื่อว่า Nokhook House Cafe เมนูแรกที่แพรจัดวันนี้นะคะ เป็นชูครีมสอดไส้ไอศครีมค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสไข่เค็มนัวๆ ซอสไข่เค็มคือเข้มข้นมากไม่คาว ส่วนเปลือกชูคือกรอบ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นนมสดฮอกไกโดตุ๋นค่ะ เสิร์ฟมาคู่กับบัวลอย วันนี้แพรสั่งแบบรวม ห้า ไส้นะคะ แป้งบัวลอยเหนียวนุ่มเหมือนกินโมจิเลยค่ะ มีท็อปปิ้งให้ใส่ด้วย ส่วนไส้ก็เนื้อเนียนหวานกำลังดีนะคะ ส่วนนี้เป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งมา แก้วแรกเป็นอะโวคาโดมะพร้าวนมสดปั่นใช้อะโวคาโดสายพันธุ์แฮสรสชาติเข้มข้นดีเลยค่ะ ส่วนอีกแก้วเป็นชานกคู่ fruit tea ค่ะ แก้วนี้จะสดชื่นสดชื่นหน่อยนะคะ และเมนูต่อมานะคะ เราสั่งเป็นปังเทพซอสนูเทลล่าลาวาค่ะ เวลากินก็จะราดซอสนูเทลล่าลงไปฉ่ำๆ ขนมปังฉ่ำเนยดีเลยนะคะ เนื้อขนมปังก็คือเหนียวนุ่ม แต่ถ้าใครชอบทานบิงซูนะคะ ก็คือมาถูกร้านแล้วค่ะ เพราะว่าบิงซูที่เนี่ยเป็นบิงซูนมสดนะคะ อย่างอันเนี้ยเป็นบิงซูชาไทย และบิงซูทุกเมนูนะคะ ข้างในเขาจะยัดไส้ไว้ด้วย อย่างถ้วยนี้นะคะ ตักออกมาก็จะเจอไอศครีม ถั่วแดงกวนแล้วก็เส้นแก้วบอลกรุบๆค่ะ และถัดมาเป็นบิงซูสตรอเบอรี่เขาก็จะมีซอสสตรอเบอรี่มาให้ราดแบบนี้นะคะ ตัวเกล็ดบิงซูนะคะ ได้รสชาตินมสดชัดมากค่ะ ที่สำคัญเกล็ดละเอียด แต่ถ้าชอบผลไม้นะคะ ต้องจัดถ้วยนี้เลยค่ะ ชื่อเมนูว่า Hokkaido Snow Ice Mix Fruit นะคะ ข้างบนจะ top ไอศครีม ส่วนข้างในจะยัดไส้อัลมอนด์เคลือบคาราเมลไว้ด้วยค่ะ พอทานเสร็จนะคะ ก็สั่งชามะลิ mix fruit มาอีกแก้วค่ะ ใส่ผลไม้มาแน่นๆแบบนี้เลย ทุกคนลองไปทานกันดูนะคะ มีอีกสาขาอยู่ที่บรรทัดทองด้วย ลองดูจ้า